เกษียณแบบพอเพียง ใช้ชีวิตเล็กๆ แต่มีความสุข คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่า ถ้าถึงวันเกษียณแล้ว เราไม่มีเงินเก็บเป็นล้านล้านบาท เราจะยังมีความสุขได้ไหม คำตอบที่หลายคนคาดไม่ถึงคือ ได้แน่นอน เพราะความสุขจริงๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับยอดเงินในบัญชี แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้ชีวิตอย่างไร หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตทำงานหนัก เก็บเงิน หวังว่าวันหนึ่งจะได้ใช้ชีวิตสบายๆในวัยเกษียณ แต่สิ่งที่พลาดคือ กว่าจะถึงวันนั้น สุขภาพก็เริ่มโรยรา กำลังก็หมดไป ความฝันหลายอย่าง กลายเป็นแค่ภาพในใจ แต่ถ้าลองมองอีกด้านหนึ่ง บางคนเกษียณโดยมีเงินเก็บไม่มาก แต่กลับยิ้มกว้างทุกวัน เพราะเขาเข้าใจคำว่า พอเพียง การเกษียณแบบพอเพียงไม่ได้หมายถึงความจน ไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตขัดสน แต่หมายถึงการใช้ชีวิตให้พอดีกับสิ่งที่เรามี รู้จักจัดการ รู้จักใช้ และรู้จักพอ ลองจินตนาการภาพบ้านไม้หลังเล็กๆ มีแปลงผักหลังบ้าน ปลูกผักบุ้ง กระเพรามะละกอไว้กินเอง ตื่นเช้ามาเดินเล่น สูดอากาศสดชื่น ดื่มน้ำชาสมุนไพรอุ่นๆ ฟังเสียงนก แล้วได้ยิ้มกับคนข้างๆ คุณว่าชีวิตแบบนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ คำตอบคือ ไม่ต้องใช้เงินมากเลย แต่กลับเต็มไปด้วยความสุข วันนี้ผมอยากชวนคุณมาค้นหาความหมายของเกษียณแบบพอเพียง ว่าแท้จริงแล้วมันคือการกลับไปหาสิ่งเล็กๆ ที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความอบอุ่นในครอบครัว มิตรภาพ หรือแม้กระทั่งการได้ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ เราจะไปทีละขั้นว่า คนที่เลือกเส้นทางนี้เขาวางแผนอย่างไร ใช้ชีวิตแบบไหนถึงได้มีความสุข แม้จะไม่มีเงินก้อนใหญ่เหมือนคนอื่น และผมเชื่อว่า ถ้าคุณฟังจนจบ คุณจะค้นพบว่าความสุขจริง ๆ ของวัยเกษียณอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิดครับ
ความเข้าใจเรื่องพอเพียง หลายคนอาจเข้าใจผิดว่า พอเพียง คือการจำกัดชีวิตให้น้อยลง เหมือนเป็นการบังคับตัวเองให้ทนลำบาก กินอยู่อย่างจนๆ ไม่ได้ใช้สิ่งที่อยากได้ แต่จริงๆ แล้ว พอเพียง ไม่ได้หมายความว่าเราต้องจน หรือไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพได้เลย แท้จริงแล้วคำว่าพอเพียง คือการรู้จักความพอดีของตัวเอง ใช้ชีวิตโดยไม่เกินกำลัง ไม่เบียดเบียนอนาคต และไม่สร้างภาระเกินกว่าที่เราจะแบกรับได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 เคยตรัสไว้ชัดเจนว่า เศรษฐกิจพอเพียง คือการดำรงอยู่และปฏิบัติตนในทางสายกลาง รู้จักประมาณตน มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง ซึ่งถ้าเรานำแนวคิดนี้มาใช้กับการวางแผนชีวิตหลังเกษียณ มันจะกลายเป็นแนวทางที่ทำให้เรามีความสุขได้จริง ลองนึกภาพลุงสมชาย ตัวละครสมมุติที่เกษียณแล้ว มีเงินบำนาญและเงินเก็บรวมๆกันเดือนละเพียง 8,000 บาท หลายคนอาจคิดว่าเงินเท่านี้จะอยู่ยังไง แต่เพราะลุงสมชายเข้าใจคำว่าพอเพียง เขาเลือกอยู่บ้านไม้หลังเล็กๆ ที่ปลูกเองกับมือ ไม่ต้องผ่อน ไม่ต้องเช่า เขามีแปลงผักเล็กๆ หลังบ้าน ปลูกผักบุ้ง กระเพรา พริก มะละกอ เอาไว้ทำกับข้าวประจำวัน ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เดือนละพันกว่าบาท นอกจากนั้น ลุงยังใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย ไม่ตามแฟชั่น ไม่วิ่งตามกระแส แต่เลือกใช้ของที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น เสื้อผ้าที่ใส่ก็ซักใช้ซ้ำจนกว่าจะเก่า รองเท้าเก่าก็ซ่อม ไม่รีบทิ้ง ทุกการใช้จ่ายของลุง ผ่านการคิดแล้วว่าจำเป็นหรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจคือ ลุงสมชายไม่ได้รู้สึกขาด หรือรู้สึกว่าตัวเองลำบากเลย ตรงกันข้าม เขารู้สึกว่าเขามีทุกอย่างที่ต้องการครบถ้วน เพราะเขาไม่ได้เอาความสุขไปผูกไว้กับสิ่งของนอกตัว แต่ผูกไว้กับความสงบในใจ นี่แหละครับ คือหัวใจของคำว่า พอเพียง ถ้าเรามองให้ลึกๆ จะเห็นว่า พอเพียงไม่ใช่มีน้อย แต่คือมีเท่าที่พอสำหรับเรา คนหนึ่งอาจต้องการบ้านหรู รถหรู ถึงจะรู้สึกว่าพอ แต่บางคนเพียงแค่ได้ตื่นมาเห็นทุ่งนา ได้กินข้าวกับครอบครัวเล็กๆ เขาก็รู้สึกว่าพอแล้ว พอเพียงจึงเป็นเรื่องของใจ ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี และเมื่อเราเริ่มเข้าใจสิ่งนี้ เราจะมองการเกษียณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะไม่กลัวว่าไม่มีเงินล้านจะอยู่ไม่ได้ แต่เราจะถามตัวเองว่า แล้วเราต้องการอะไรจริง ๆ กันแน่ เพราะถ้าเราเลือกได้ถูก แม้จะมีไม่มาก แต่เราก็จะสุขได้ทุกวันครับ
บ้านเล็กๆ กับสวนผัก หนึ่งในความเข้าใจผิดของคนทำงานวัยกลางคนคือ เกษียณแล้วต้องมีบ้านใหญ่ ๆ เพราะเรามักถูกปลูกฝังว่า บ้านหลังโตคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ยิ่งมีห้องเยอะ ยิ่งหรูหรา ยิ่งบ่งบอกถึงฐานะที่มั่นคง แต่ลองคิดดูให้ดีครับ บ้านใหญ่ก็หมายถึงค่าใช้จ่ายมหาศาลที่ตามมา ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าซ่อมบำรุง และค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่เคยหายไป ตรงกันข้าม บ้านเล็กๆ แต่เพียงพอสำหรับจำนวนคนในครอบครัวกลับอบอุ่นกว่า ดูแลรักษาง่ายกว่า และที่สำคัญช่วยลดภาระทางการเงินในวัยเกษียณได้อย่างมาก ลองนึกภาพป้าสมศรีที่เกษียณแล้ว เธอมีบ้านไม้ชั้นเดียว หลังเล็กๆ ตั้งอยู่กลางสวน ไม่ต้องหรูหรา แต่เพียงพอสำหรับเธอและสามี หลังบ้านมีแปลงผักเล็กๆ กว้างไม่ถึง 20 ตารางเมตร แต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เธอปลูกผักบุ้ง คะน้า กระเพรา พริก และมะเขือเอาไว้ ทุกเช้าเธอจะเดินไปเก็บผักสดๆ มาทำกับข้าวเอง ไม่เพียงลดค่าใช้จ่าย แต่ยังมั่นใจได้ว่าปลอดสารพิษ ค่าใช้จ่ายอาหารของป้าสมศรีลดลงจากเดือนละ 5,000 บาท เหลือเพียงราวๆ 3,000 บาทต่อเดือน เพราะไม่ต้องซื้อผักและสมุนไพรเพิ่ม แถมบางครั้งยังมีเหลือแบ่งให้เพื่อนบ้าน กลายเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นในชุมชน สิ่งที่น่าสนใจคือ การมีสวนผักเล็กๆ ไม่ได้ช่วยประหยัดเงินเท่านั้น แต่ยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้คนวัยเกษียณมีความหมายในชีวิต ทุกครั้งที่ลงมือปลูกพืช รดน้ำ ถอนหญ้า หรือเก็บผลผลิตมากินเอง มันคือการได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ร่างกายได้ออกกำลังกายเบาๆ หัวใจก็สดชื่น งานวิจัยหลายชิ้นยังบอกด้วยว่า คนที่ปลูกผักทำสวนแม้เพียงเล็กน้อย จะมีสุขภาพจิตที่ดีกว่า เพราะธรรมชาติช่วยฟื้นฟูสมองและสร้างความสุขเล็กๆ ในแต่ละวัน บ้านเล็กๆ กับสวนผักจึงไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัย แต่คือพื้นที่สร้างความสุขที่จับต้องได้จริง ไม่ต้องรอเงินล้าน ไม่ต้องรอซื้อคอนโดหรูในเมืองใหญ่ เพียงแค่บ้านหลังอบอุ่นที่เราอยู่สบาย และแปลงผักที่เราดูแลด้วยมือของเราเอง ชีวิตก็เต็มไปด้วยความสุขแล้วครับ หลายคนบอกว่าบ้านเล็กเกินไปดูไม่ภูมิฐาน แต่เมื่อถึงวัยเกษียณ สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ภาพลักษณ์ แต่คือคุณภาพชีวิตที่แท้จริง และความสุขที่เกิดขึ้นทุกวัน ดังนั้นถ้าเราวางแผนชีวิตหลังเกษียณ ลองถามตัวเองใหม่ว่า เราต้องการบ้านใหญ่จริง ๆ หรือแค่ต้องการบ้านที่ทำให้เรามีความสุข เพราะบางครั้งคำตอบอาจแค่บ้านเล็กๆ และสวนผักหลังบ้านเท่านั้นเองครับ
สุขภาพคือทรัพย์ที่แท้จริง เรามักได้ยินประโยคที่ว่า สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเอง และนี่คือความจริงที่ชัดเจนที่สุดในวัยเกษียณครับ ไม่ว่าคุณจะมีเงินเก็บมากแค่ไหน ซื้อบ้านหรู รถหรู หรือเดินห้างได้ทุกวัน แต่ถ้าสุขภาพร่างกายไม่ดี ป่วยง่าย เจ็บป่วยบ่อย คุณก็ไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขจริง ๆ ในช่วงเวลาที่ควรเป็นรางวัลชีวิตของคุณ ลองมองภาพลุงคำที่เกษียณแล้ว ลุงไม่ได้มีเงินเก็บก้อนโต แต่สิ่งที่ลุงทำมาตลอดชีวิตคือ ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ลุงเลือกเดินออกกำลังกายทุกเช้า กินอาหารง่ายๆ อย่างข้าวต้มปลา ผักลวก น้ำสมุนไพร ไม่แตะของทอด หรือเครื่องดื่มหวานจัดมากเกินไป ถึงวันนี้แม้อายุเกิน 65 ปีแล้ว ลุงคำยังแข็งแรง สามารถขี่จักรยานไปตลาด ทำสวนเอง และช่วยงานชุมชนได้ทุกวัน ในทางตรงกันข้าม มีหลายคนเกษียณพร้อมเงินก้อนใหญ่ แต่สุขภาพย่ำแย่ ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆ เสียค่ารักษาพยาบาลเดือนละหลายหมื่น ใช้ชีวิตติดเตียงมากกว่าติดครอบครัว แบบนี้คุณว่าความสุขอยู่ตรงไหนครับ ดังนั้นการวางแผนเกษียณแบบพอเพียง ต้องไม่ลืมลงทุนในสุขภาพด้วย สิ่งที่ทำได้ง่ายและไม่ต้องใช้เงินมากคือ การออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดิน 30 นาที วิ่งเหยาะๆ หรือทำโยคะ การกินอาหารธรรมดาแต่มีประโยชน์ เช่น ผักผลไม้ ธัญพืชปลา ลดเนื้อสัตว์ติดมัน ลดอาหารแปรรูป การนอนหลับให้เพียงพอ เข้านอนเร็ว ตื่นเช้า รับแสงแดดอ่อนๆ การดูแลสุขภาพใจด้วยการทำสมาธิ อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่ทำให้เราสงบ ทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมาก แต่เป็นการสร้างทรัพย์ที่แท้จริงให้เรา นั่นคือสุขภาพ อีกเรื่องที่สำคัญคือการป้องกัน เพราะค่ารักษาพยาบาลมักแพงกว่าค่าดูแลป้องกันเสมอ การไปตรวจสุขภาพประจำปี การซื้อประกันสุขภาพพื้นฐาน หรือการฉีดวัคซีนตามความจำเป็น เป็นการสร้างเกราะป้องกัน ไม่ให้เราต้องหมดเงินเก็บไปกับการเจ็บป่วย และอย่าลืมว่าสุขภาพไม่ได้มีแค่ร่างกาย แต่รวมถึงสุขภาพจิตด้วย วัยเกษียณที่อยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ออกไปเจอสังคม มักจะเหงา ซึมเศร้า และป่วยง่ายขึ้นด้วย การมีเพื่อนบ้าน วงน้ำชา การออกไปเดินเล่น หรือเข้าวัดทำบุญ ล้วนช่วยให้สุขภาพใจดีขึ้น เมื่อเรามีสุขภาพดี เราจะค้นพบว่าความสุขจริง ๆ ไม่ได้มาจากเงินทอง แต่มาจากการได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ทำสิ่งที่อยากทำ กินข้าวอร่อยๆ นอนหลับสบาย ตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่น นี่แหละครับ คือทรัพย์สมบัติที่แท้จริง ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในวัยทำงาน อย่ารอให้ถึงวัยเกษียณแล้วค่อยเริ่มต้นดูแลตัวเอง เริ่มต้นวันนี้ได้เลย เพราะทุกนาทีที่เราลงทุนในสุขภาพ จะกลายเป็นกำไรความสุขในวัยเกษียณแน่นอนครับ
รายได้เล็กๆ แต่สม่ำเสมอ ในวัยเกษียณ หลายคนคิดว่าเมื่อออกจากงานประจำแล้ว ก็ต้องหยุดทำงานไปเลย แต่จริงๆ แล้ว การมีรายได้เล็กๆ น้อยๆ ที่สม่ำเสมอ กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตวัยเกษียณมีทั้งความมั่นคงและความอุ่นใจ อย่าลืมนะครับว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีรายได้เยอะๆ เสมอไป บางครั้งเงินเพียงเดือนละ 2,000 ถึง 5,000 บาท ก็สามารถสร้างความสบายใจได้มหาศาล เพราะมันทำให้เรารู้ว่า เรายังมีรายรับเข้ามา ไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน หรือเงินเก็บเพียงอย่างเดียว ยกตัวอย่างป้าสายใจที่เกษียณแล้ว แต่ยังขยัน เธอปลูกผักสวนครัว เช่น ผักบุ้ง คะน้า กระเพรา แล้วนำไปขายตลาดนัดใกล้บ้าน สัปดาห์หนึ่งขายได้ 700 ถึง 800 บาท ตกเดือนหนึ่งก็มีรายได้เพิ่ม 3,000 บาท ฟังดูไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่สำหรับป้า รายได้นี้ช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟ และยังเหลือเก็บเล็กน้อย มันคือกำลังใจที่ทำให้เธอรู้สึกภูมิใจว่า ตัวเองยังเลี้ยงดูตัวเองได้ หรืออย่างลุงชาญที่เกษียณแล้ว แต่ไม่อยากอยู่ว่างๆ เขาเปิดร้านซ่อมจักรยานเล็กๆที่หน้าบ้าน ค่าแรงซ่อมเพียงคันละ 50 ถึง 100 บาท แต่เพราะหมู่บ้านมีเด็กๆ และคนใช้จักรยานเยอะทำให้มีงานเข้ามาเรื่อยๆ เดือนหนึ่งลุงมีรายได้เสริม 4,000 ถึง 5,000 บาทพอดี แถมยังได้พูดคุยกับคนในชุมชนทุกวัน ไม่เหงาอีกด้วย สิ่งสำคัญของรายได้เล็กๆ แบบนี้คือ มันไม่เหนื่อย ไม่ต้องลงทุนมาก และไม่กดดันเหมือนงานประจำ แต่ช่วยสร้างความมั่นใจทางการเงินในวัยเกษียณ วิธีสร้างรายได้เล็กๆ ที่เหมาะกับคนเกษียณ เช่น ขายของเล็กๆ น้อยๆ ในตลาดนัด เช่น ขนมพื้นบ้าน ผักสด ผลไม้จากสวน ทำงานฝีมือ เช่น ตัดเย็บผ้า ทำกระเป๋าผ้า งานจักสาน แล้วขายออนไลน์ งานบริการเล็กๆ เช่น รับเลี้ยงเด็กชั่วคราว รับเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ขายออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์ม เช่น Shopee Facebook Marketplace หรือแม้กระทั่ง TikTok Live ก็ทำได้ หลายอย่างไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะ แต่สิ่งที่ต้องใช้คือ ความตั้งใจและใจรัก นอกจากรายได้แล้ว การทำงานเล็กๆ น้อยๆ ยังช่วยให้เรามีกิจวัตรประจำวันที่ทำให้ไม่เหงา ไม่ซึมเศร้า ได้พบเจอผู้คน ได้พูดคุย และที่สำคัญคือ ได้รู้สึกว่าเรายังมีคุณค่า การมีรายได้เล็กๆ แต่สม่ำเสมอ จึงเหมือนการมีเส้นเลือดเล็กๆ คอยหล่อเลี้ยงชีวิตเกษียณ ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องมาก แต่ทำให้หัวใจเต้นอยู่ได้อย่างมั่นคง ดังนั้น หากวันนี้คุณกำลังวางแผนเกษียณ ลองคิดไว้เสมอว่า นอกจากเงินเก็บก้อนใหญ่แล้ว เราควรหาวิธีสร้างรายได้เล็กๆ ที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วย เพราะมันจะช่วยทำให้ชีวิตหลังเกษียณ ไม่เพียงพอแค่ในกระเป๋า แต่เพียงพอในใจด้วยครับ
การบริหารเงินแบบง่ายๆ การมีเงินมากหรือน้อย ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าชีวิตวัยเกษียณจะสุขหรือทุกข์ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เราบริหารเงินเป็นหรือไม่ เพราะแม้จะมีเงินเดือนละ 20,000 ถ้าใช้ไม่เป็น ก็หมดได้ภายในพริบตา ในทางกลับกัน หากมีเพียงเดือนละ 8,000 แต่รู้จักจัดการให้ดี ก็อยู่ได้อย่างสบาย วิธีบริหารเงินแบบง่ายๆ ที่คนวัยเกษียณสามารถใช้ได้จริง มีอยู่หลายแนวทาง แต่ที่ได้รับความนิยมมากคือ การแบ่งเงินออกเป็นซองหรือบัญชี เพื่อให้เห็นชัดเจนว่า แต่ละส่วนจะถูกใช้ไปกับอะไร และป้องกันไม่ให้เงินไหลหายโดยไม่รู้ตัว วิธี 3 ซอง เหมาะสำหรับคนเงินเดือนน้อย ซองที่ 1 ค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่น ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง ค่ายา นี่คือส่วนที่ต้องจัดสรรก่อนเสมอ ซองที่ 2 เงินสำรองฉุกเฉิน เช่น เผื่อเจ็บป่วย ซ่อมบ้าน หรือค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ควรมีเก็บไว้สัก 10-20% ของรายได้ประจำ ซองที่ 3 ความสุขเล็กๆ เช่น การไปเที่ยวใกล้บ้าน ซื้อขนมอร่อยๆ หรือเลี้ยงเพื่อนบ้าง เพราะชีวิตไม่ได้มีแต่การประหยัด แต่ต้องมีรางวัลเล็กๆ ให้หัวใจด้วย วิธี 4 บัญชี เหมาะสำหรับคนมีเงินเกษียณมากขึ้น บัญชีรายจ่ายประจำ เงินใช้ในชีวิตประจำวัน บัญชีออมเพื่ออนาคต เงินฝากประจำ กองทุน หรือตราสารหนี้ที่เสี่ยงต่ำ บัญชีฉุกเฉิน แยกเก็บไว้เฉพาะเรื่องไม่คาดฝัน เช่น ค่ารักษาพยาบาล บัญชีเพื่อความสุข ใช้ทำในสิ่งที่ชอบ เช่น ทำบุญ ซื้อของที่อยากได้ หรือท่องเที่ยว ตัวอย่างจริง สมมุติว่าคุณป้าคนหนึ่งเกษียณแล้ว มีรายได้เดือนละ 10,000 บาท เธอเลือกใช้สูตร 3 ซองดังนี้ ซองที่ 1 จำเป็น 6,000 บาท ซองที่ 2 ฉุกเฉิน 2,000 บาท ซองที่ 3 ความสุขเล็กๆ 2,000 บาท ผลคือ เธออยู่ได้อย่างไม่เครียด เพราะรู้ว่าทุกบาทมีที่ไป เงินฉุกเฉินทำให้ไม่กังวลเมื่อเจอปัญหากระทันหัน และยังมีเงินไว้ใช้กับสิ่งที่รัก เช่น การไปตลาดซื้อดอกไม้สวยๆ มาประดับบ้าน สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่จัดการเงินแบบนี้ มักจะไม่รู้สึกว่าตัวเองจน เพราะพวกเขามีเงินสำหรับใช้จ่ายในทุกมิติของชีวิต ทั้งความจำเป็น ความปลอดภัย และความสุข เคล็ดลับเล็กๆ จดบันทึกรายจ่าย ไม่ต้องละเอียดมากแค่รู้ว่าเงินไหลออกไปทางไหน เลี่ยงหนี้สิน เพราะนี่คือศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของวัยเกษียณ เพราะดอกเบี้ยจะกัดกินเงินเก็บจนหมด อย่าลืมเผื่อใจให้ความสุข การเก็บทุกบาทอย่างเดียว โดยไม่เคยให้รางวัลกับตัวเอง อาจทำให้ชีวิตขาดสีสัน การบริหารเงินแบบง่ายๆ จึงไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่คือการจัดลำดับความสำคัญ และสร้างระบบเล็กๆ ที่ช่วยให้เรามีความมั่นคง โดยไม่ต้องมีรายได้เยอะ และเมื่อเราเรื่องจัดการได้ดี เราจะพบว่า เงินไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมเรา แต่เราเป็นคนควบคุมเงิน
ความสัมพันธ์คือกำไรชีวิต เวลาพูดถึงการเกษียณ หลายคนโฟกัสไปที่เงินเป็นหลัก ว่าต้องมีเก็บเท่าไหร่ ถึงจะอยู่ได้อย่างสบาย
แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปจริงๆ เราจะพบว่า สิ่งที่ทำให้ชีวิตหลังเกษียณมีความหมายและความสุขอย่างแท้จริง กลับไม่ใช่เงิน แต่คือความสัมพันธ์ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามชีวิตคนมานานกว่า 70 ปี สรุปตรงกันว่า สิ่งที่ทำให้คนมีความสุขมากที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ความร่ำรวยหรือชื่อเสียง แต่คือความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัว เพื่อน หรือคนรอบตัว ลองนึกถึงลุงประเสริฐที่เกษียณแล้ว เงินเก็บไม่ได้มากนัก แต่ทุกเช้าเขาจะมานั่งดื่มน้ำชา พูดคุยกับเพื่อนบ้านหน้าบ้าน ทุกเย็นเขาจะได้เล่นกับหลานๆวิ่งเล่นรอบสวนหลังบ้าน เสียงหัวเราะเหล่านี้ทำให้ลุงรู้สึกว่า แต่ละวันเต็มไปด้วยคุณค่า ถึงแม้กระเป๋าสตางค์ไม่หนา แต่หัวใจกลับอุ่นเสมอ ตรงกันข้าม มีบางคนเกษียณพร้อมเงินก้อนใหญ่ แต่ลูกหลานไม่ค่อยกลับมาเยี่ยม เพื่อนไม่มี คนใกล้ชิดก็ไม่อยู่ ความเหงากลายเป็นเพื่อนสนิท จนบางครั้งถึงขั้นซึมเศร้า แบบนี้ต่อให้มีเงินล้านก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตสุขจริง ๆ ความสัมพันธ์คือกำไรชีวิตที่เงินซื้อไม่ได้ และที่สำคัญคือ เราสร้างมันได้ตั้งแต่วันนี้ วิธีสร้างกำไรชีวิตจากความสัมพันธ์ ให้เวลาแก่ครอบครัว การนั่งกินข้าวด้วยกันแม้เพียงมื้อเดียวต่อวัน ก็เป็นการเติมเต็มความรัก รักษามิตรภาพ โทรหาเพื่อนบ้าง นัดเจอกันบ้าง ไม่ต้องบ่อย แต่พอให้รู้ว่ายังคิดถึงกัน เข้าร่วมกิจกรรมชุมชน การช่วยงานวัด งานบุญ งานหมู่บ้านทำให้เราได้พบปะผู้คนใหม่ๆ แบ่งปันสิ่งเล็กๆ เช่น ผักจากสวน ขนมที่ทำเอง ของฝากเล็กๆ สิ่งเหล่านี้สร้างสายใยแห่งน้ำใจ ตัวอย่างเล็กๆ ป้าสมพรเกษียณแล้วอยู่คนเดียว แต่เธอไม่ยอมให้ความเหงาเข้ามาแทนที่ ทุกเช้าเธอจะเดินไปตลาด ทักทายคนขายผัก ทุกบ่ายเธอจะไปช่วยสอนการบ้านเด็กๆที่บ้านข้างๆ เธอไม่ได้รวยเงินทอง แต่รวยมิตรภาพ จนใครๆก็รักใคร่และอยากมาหาอยู่เสมอ ทำไมความสัมพันธ์ถึงสำคัญ เพราะเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายอาจเสื่อมถอย ทรัพย์สินอาจหมดไป แต่สิ่งที่อยู่กับเราจนวันสุดท้าย คือคนรอบตัว การได้มีคนคอยถามว่า วันนี้กินข้าวหรือยัง หรือไปเดินเล่นด้วยกันไหม มีค่ามากกว่าตัวเลขในสมุดบัญชีเสียอีก ดังนั้น หากวันนี้คุณกำลังวางแผนเกษียณ อย่าลืมวางแผนสร้างกำไรชีวิตด้วยความสัมพันธ์ดีๆ ไปพร้อมกัน เพราะนี่คือสมบัติที่แท้จริงที่ไม่มีวันเสื่อมราคา
ความหมายที่แท้จริงของการเกษียณ หลายคนมองว่า เกษียณคือจุดสิ้นสุดของการทำงาน หรือการหมดประโยชน์ในสังคม แต่แท้จริงแล้ว เกษียณไม่ใช่จุดจบ หากแต่คือการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต ลองคิดดูนะครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เราทำงานหนักเพื่อเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัว ต้องเจอกับความกดดันมากมาย ทั้งเรื่องเงิน เรื่องเวลา และความรับผิดชอบ แต่เมื่อถึงวัยเกษียณ นี่คือช่วงเวลาที่เราจะได้คืนเวลาให้กับตัวเอง เป็นโอกาสที่จะได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นจริงๆ เกษียณคือเวลาแห่งการค้นหาตัวเอง บางคนได้กลับมาทำในสิ่งที่รัก เช่นการปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ เขียนบันทึก หรือทำอาหารที่ชอบ สิ่งเหล่านี้อาจไม่เคยมีโอกาสทำมาก่อน เพราะติดภาระงาน แต่เมื่อเกษียณแล้ว เราสามารถทำสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ได้ทุกวัน และมันคือความสุขที่เงินซื้อไม่ได้ เกษียณคือเวลาแห่งการให้ หลายคนใช้ช่วงเวลานี้เพื่อคืนสิ่งดีๆ ให้สังคม เช่น การสอนเด็กๆ ในชุมชน การเป็นอาสาสมัครงานวัด โรงพยาบาล หรือแม้แต่การแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตให้คนรุ่นหลัง นี่คือการสร้างคุณค่าที่ไม่มีวันหมดอายุ เกษียณคือเวลาแห่งการเชื่อมโยง คนที่เคยยุ่งกับงานอาจไม่ได้มีเวลาสนิทสนมกับครอบครัวมากนัก แต่เมื่อเกษียณเรามีโอกาสกลับมาใกล้ชิดลูกหลาน ได้ใช้เวลาเล่าเรื่องเก่าๆให้ลูกฟัง ได้เล่นกับหลาน ได้มีมื้ออาหารที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม สิ่งเหล่านี้คือความหมายแท้จริงของคำว่า บ้าน เกษียณคือเวลาแห่งความสงบ บางคนเลือกใช้เวลานี้กับการปฏิบัติธรรม ทำบุญ เข้าวัด หรือหันเข้าหาธรรมชาติ ความสงบใจที่เกิดขึ้นทำให้เรามองชีวิตด้วยสายตาใหม่ และเห็นว่า แท้จริงแล้ว ความสุขไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลเลย มันอยู่ตรงที่เราเลือกจะใช้ชีวิตแบบพอเพียงในแต่ละวัน คำคมที่น่าคิด ความสุขไม่ใช่การมีมากขึ้น แต่คือการต้องการน้อยลง คำพูดนี้สะท้อนถึงหัวใจของการเกษียณแบบพอเพียงได้ดีที่สุด เพราะถ้าเรารู้จักคำว่าพอ เราจะไม่รู้สึกขาด และเราจะมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว ดังนั้น ความหมายแท้จริงของการเกษียณ จึงไม่ใช่การหยุดทำงาน แต่คือการเริ่มทำงานใหม่ งานที่ชื่อว่า งานใช้ชีวิต ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ใช้ชีวิตให้หัวใจเรายิ้มได้ และใช้ชีวิตให้ทุกวันคือของขวัญ
เพื่อนๆครับ ตลอดทั้งคลิปที่ผ่านมา เราได้เดินทางไปพร้อมกันตั้งแต่ความหมายของคำว่า พอเพียง บ้านเล็กๆ กับสวนผัก สุขภาพที่เป็นทรัพย์จริง รายได้เล็กๆ ที่สม่ำเสมอ การบริหารเงินอย่างง่าย ความสัมพันธ์ที่เป็นกำไรชีวิต ไปจนถึงความหมายแท้จริงของการเกษียณ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเก็บกลับไปคือ การเกษียณแบบพอเพียง ไม่ใช่การลดคุณภาพชีวิต แต่คือการยกระดับคุณภาพใจ ลองถามตัวเองดูครับว่า วันนี้เราทำงานหาเงินเพื่ออะไร เพื่อมีบ้านใหญ่กว่าคนอื่น เพื่อมีรถหรูมากกว่าญาติพี่น้อง หรือแท้จริงแล้ว เพื่อมีชีวิตที่เรารู้สึกว่าสุขจริง ๆ ถ้าคำตอบคือ เพื่อความสุข งั้นเราก็ต้องยอมรับว่า ความสุขไม่ได้มาจากการมีของมากที่สุด แต่มาจากการใช้ชีวิตอย่างพอดี เราไม่จำเป็นต้องรวยที่สุด ไม่ต้องเก็บเงินให้เท่าคนอื่น ไม่ต้องสร้างภาพให้คนภายนอกยกย่อง สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ คือการมีสุขภาพที่ดี มีกิน มีอยู่ ไม่เป็นหนี้ มีครอบครัวหรือเพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆ และมีใจที่สงบ นี่แหละครับคือชีวิตที่พอแล้ว หลายคนอาจจะบอกว่า ฟังดูง่าย แต่ทำยาก ใช่ครับ มันอาจจะยากในตอนเริ่มต้น เพราะเราคุ้นชินกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่ถ้าเราลองฝึกมองสิ่งเล็กๆ รอบตัว เช่น รอยยิ้มของคนในบ้าน การได้ปลูกผักกินเอง การได้ออกไปเดินเล่นยามเช้า หรือแม้แต่การได้ยินเสียงหัวเราะของหลานๆ เราจะเริ่มรู้ว่าความสุขแท้จริง มันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ในห้างหรู ไม่ได้อยู่ในของราคาแพงเลย ผมอยากฝากประโยคนึงไว้ให้ทุกคนคิด การเกษียณที่ดีที่สุด ไม่ใช่มีเงินเยอะที่สุด แต่คือการใช้ชีวิตที่ใจเราบอกว่า พอแล้ว เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเราจะมีเงินเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถซื้อเวลา สุขภาพ หรือความรักได้ แต่ถ้าเรารู้จักคำว่าพอ เราจะมีความสุขได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ถึงวัยเกษียณ และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณ อย่าลืมกด ติดตามช่องของเรา เพื่อรับแรงบันดาลใจด้านการเงิน การออม และการใช้ชีวิตแบบพอเพียงที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง ทุกสัปดาห์เราจะมีเรื่องราวดีๆ มาฝาก ไม่ว่าจะเป็นวิธีวางแผนเกษียณสำหรับคนรายได้น้อย ไอเดียสร้างรายได้เสริมเล็กๆ หรือแนวทางการใช้ชีวิตเรียบง่ายที่ทำให้คุณยิ้มได้ เพราะผมเชื่อว่า ชีวิตเล็กๆ ที่เพียงพอ อาจเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณก็ได้ครับ